ทำไงดีอะทุกคน พ่อแม่แฟนจะมาบ้าน แต่สภาพกลิ่นห้องเรามันไม่ให้เลยอะ นึกออกแล้วต้องนี่เลย ตัวนี้เลยลิลีฟ เทียนหอม จุดปุ๊บก็หอมปั๊บเลยทุกคน คือแบบ ช่วยลดกลิ่นห้องเราได้ด้วยอะ คือแบบ แล้วบรรยากาศโรแมนติกมากเลยถ้าพ่อแม่แฟนมาบ้านก็แบบ ไม่ต้องเปลี่ยน อะไรเลยแค่เทียนตัวเดียวคือได้ทั้ง บรรยากาศ แล้วก็ช่วยลดเรื่องกลิ่นด้วย คือดีมาก ราคาก็ถูกมากเลยนะทุกคน ราคาย่อมเยาน่ารักมากเลยทุกคน ต้องไปตามแล้วแหละ มีค่าส่งเริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาทเอง ลองไปเลยนะทุกคน ลองไปดูกัน ซื้อ มาลองใช้ จะรู้ว่ามันดีจริงๆ มันหอมมาก ลองไปตามดูนะทุกคน สั่งซื้อได้ที่นี่เลย ขอตัวไปต้อนรับพ่อแม่แฟนก่อนนะ บ๊ายบาย